สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการล่าการ์ดบอสนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาต buff ก่อนเช่นเคยนะครับ เราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้การ์ดบอสนะครับ เล่นแล็กมาตั้งแต่เด็กนะครับ ยังไม่เคยได้การ์ดบอสสักใบในชีวิตนะ ก็จะต้องทำให้เป็นจริงนะครับ อย่ายอมแพ้นะ <laughs> โอเค ผมไม่น่าจะลืมอะไรแล้วนะ โอเค ครบครับ ไป ตัวแรก อะไรเอ่ย กล้วย กล้วย อันนี้ ลมแพ้ดินนะครับ มันธาตุลม ตัวนี้ไก่นะ ไม่มีอะไรมากครับ ป้าบเข้าไป 100,000 ยิงเท่าไหร่ 109,700 นะครับผม หมูหมูนะครับ ตัวแรก ไม่เจอพวกโพลิ่งผมก็ดีใจแล้วนะ ได้อะไรไหม ไม่มีนะ โอเค <laughs> อย่าเป็นโพลิ่งก็พอนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2กันครับผม วันนี้ผมกะว่าจะอัดคลิปตอนผมลงถังน้ำมันให้ดูนะครับ ใช้ Shadow ลงนะ มีใครอยากดูบ้างครับผม ถ้าคุณอยากดูนะครับว่า Shadow ลงถังน้ำมันยังไงนะ ลงเฉพาะเก็บโกการ์ดห้องแรกนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้เสริมไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับผม คุณจะได้ดูเป็นแนวทางนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครคอมเมนต์ไว้ไม่อยากดูก็ผมจะได้ไม่ต้องใส่เข้าไปท้ายคลิปนะครับ เอาเฉพาะล่าการ์ดบอสในเซ็นทรัลแลบก่อนก็พอนะ โอเค รอบอสเกิดสักครู่นะครับผมตัวที่2มาแล้วครับ เดรก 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 ลูกหนูเงิน จัดไป ไม่เป็นโพลิ่งก็โอเคแล้ว เดรกผมยิงเท่าไหร่เนี่ย ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ skill ไกลมันมีนะ ห้ามเข้าใกล้นะครับ 105,000 นะครับยิง อันนี้ไม่มี buff พระนะครับผม ไอเด็กตัวนี้โดนเจาะเกราะด้วยนะ เพราะว่าเป็นเผ่าอันเดดนะครับ ได้คุณสมบัติของเสื้อก็เลยยิงแรงหน่อยนะครับ การ์ด เอ้ย ไม่มีเว้ย <laughs> จะได้กับเขาไหมเนี่ย ผมจะลงคลิปเซนทรัลแลบนะครับ จนกว่าผมจะได้การ์ดบอสแล้วผมจะเลิกลงนะครับ คลิปไอ้ล่าการ์ดบอสเนี่ย ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> ขอสักใบเถอะก่อนเกมจะปิด เอ้ย ไม่ใช่นะ ช่วงนี้กิวใหญ่เขาก็เลิกวอลไปด้วยนะครับ มารอดูกันนะครับว่าทาง Gravity จะเอายังไงต่อ มาเราบัฟกันพัง โอเค ทีเดียวติดเลยนะ ง่ายดีนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าโล่ชิลออฟเดตนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดมันเหลือสัก 50M นี้ 50M นะครับ ผมว่าผมน่าจะซื้อนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ คือได้ ATK เยอะมากๆ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย บอสตัวที่3 ผมขอเป็นเบอร์ซิบัฟนะวันนี้ ผมต้องจัดการมันให้ได้นะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอนะครับ ตั้งแต่ได้เซตเจาะเกราะมา ยังไม่เคยเจอเลยสักครั้งหนึ่ง ขอลองดูสักครั้งนะ ในเซนทรัลแลบนะครับใจหนึ่งผมก็อยากจัดไอ้คอสปีกเรนเจอร์นะครับ Arrow แรงอีก 15% เดี๋ยวรอราคามันลงหน่อยนะครับ สักประมาณ100M หรือว่าต่ำกว่า 100M นะ น่าจัดดีนะครับ มันไม่แพงนะ ถ้าต่ำกว่า 100M รอดูไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่อยากซื้ออะไรนะ เพราะมันเป็นช่วงของการเทของขายของกิวใหญ่อยู่ <laughs> ให้เซิร์ฟมันนิ่งสักพักนะครับ มา จัดไปครับ โอ้โห ไอ้ บอสด้วง บอสด้วงแพ้ไฟนะครับ ไม่เซอร์ไพรส์เลยครับเจอตัวนี้ แต่การ์ดบอสเขาก็มีราคาอยู่นะ รู้สึกว่าใบละ200กว่า M มั้ง ก็ยังดีครับดีกว่าโพลิ่ง ผมยิงเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่วะ ดู damage หน่อย 100,467 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราหามุมยิงได้นะครับเราก็ยืนถ้าบอสมันไม่ขยับเราก็ยืน arrow ที่เดิมเลยนะ แต่ว่ามันจะทำให้น่าเบื่อหน่อยนะ สู้เรา สไลด์เล่นดีกว่า มันน่าตื่นเต้นกว่าเนาะ นี่เห็นไหม ยืน arrow ไป ให้ได้มุมมันนะครับ ขอการ์ดบอสสักใบเหอะการ์ดอะไรก็ได้ จะได้มีกำลังใจ ป้าบ 100,100 ป้าบ อีกทีหนึ่งน่าจะตายแล้วแหละ เฮ้ยยังเว้ย เอ้ยคิดว่าจะตายแล้วนะ เออว่ะมันก็ถึกเอาเรื่องเหมือนกันเว้ย เออมันก็ถึกเหมือนกันนะเพื่อนๆ เออว่ะ เอาว่ะการ์ดบอสมาไหม อะไรวะ ขยะ <laughs> ไม่เกลือนะครับได้ OCA มาเปิดไปเลยมาดำ มาดำ เอ้ยนี่มันการ์ด แลบ3นี่ว่ะโอ้ยแต่ว่าน่าจะขยะเนาะ เอาเรื่องครับเพื่อนๆ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการล่าบอสวันที่ 3 ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ